ปุ๊กลุกจัดงานฉลองวันเกิดให้ไมค์ภัทรเดช แถมทำเซอร์ไพรส์ด้วยเสียงเพลง สำหรับคู่รักนางเอกปุ๊กลุกฝนทิพย์และไมค์ภัทรเดช ที่ปุ๊กลุกนั้นได้จัดงานฉลองวันเกิดให้กับไมค์ด้วยธีมสีชมพู และเซอร์ไพรส์ด้วยการเชิญโก้มิสเตอร์แซกแมน มาในงานเพื่อเป็นของขวัญสุดพิเศษให้กับไมค์นั่นเอง และปุ๊กลุกได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่น สุขสันต์วันเกิดนะ รู้ว่าเธอชอบเพลงและเสียงแซกโซโฟนของพี่โก้มาก เลยให้เป็นของขวัญวันเกิด ดีใจที่เห็นเธอมีความสุขในวันเกิด ได้ฟังเสียงดนตรีที่เธอชอบรายล้อมด้วยคนที่เธอรัก และรักเธอ ขอให้เธอมีความสุขทุกๆวัน ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่มีให้เขานะ จะเป็นกำลังใจให้เธอตลอดไป ขอพระเจ้าอวยพรเธอมากมาย สุขสันต์วันเกิดค่ะ หลังจากที่ปุ๊กลุกได้โพสต์ไป เพื่อนๆและแฟนคลับก็เข้ามาอวยพรวันเกิดให้หนุ่มไมค์เช่นกัน